ครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย ครับสำหรับคลิปนี้ครูจะสอน ทักษะการเดาะข้างเท้าด้านในครูจะทวนความจำให้ทุกคนที่เราเรียนไป มีบางห้องที่เรียนไปแล้ว สัปดาห์ที่ 1 กับสัปดาห์ที่ 2 แต่มีห้องหนึ่งยังไม่ได้เรียนแล้วครูก็ จะสอนรวบยอดเลย แล้วก็ให้ทุกคนอัดคลิปทักษะการ เตะด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ครับสำหรับทักษะข้างเท้าด้านในก็จะมี จุดประสงค์อยู่ 5 จุดประสงค์หลักๆนะครับ คือ 1. ใช้สำหรับในการรับลูกเสิร์ฟ 2. ใช้ในการ ลุกก็ได้นะครับ 3. ใช้ในการเสิร์ฟ 4. ใช้ในการตั้งลูกหรือชงลูกตะกร้อก็ได้ครับ และ 5 คือใช้ในการ ตอบโต้คู่ต่อสู้ เพื่อส่งลูกตะกร้อไปฝ่ายตรงข้ามครับ ครับมาดู แบบฝึกการเดาะด้วยข้างเท้าด้านในเลยครับผม ครับสำหรับแบบฝึกการเดาะด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ก็เช่นเคยพื้นฐานก็จะเหมือนท่าอื่นๆ คือยืนในท่าเตรียมนะครับ ยืนเท้าขนานกันห่างกันหนึ่งช่วงหัวไหล่หรือเท้านำเท้าตามก็ได้นะครับ ครับสำหรับเริ่มให้ยืนท่าเตรียม ยกตะกร้อขึ้นมา สายตามองที่ตะกร้อเดาะ ยกขาขึ้นมา บิดเท้า ให้บริเวณข้างเท้าด้านในโดนตะกร้อนะครับ ยกเตะ ย่อเตรียมเตะขึ้นครับมาดูสาธิตเลยครับ ขึ้นแล้วจับ จับ ได้มากแล้วก็สอง จับ ครับ สำหรับแบบฝึกการเตะด้วยข้างเท้าด้านในก็จะประมาณนี้ครับ ครูก็ฝากให้ทุกคน ฝึกด้วยนะครับเพราะข้างเท้าด้านในเป็นทักษะที่สำคัญและใช้บ่อยมากครับในกีฬาตะกร้อ ครับฝากให้ทุกคนอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้ครูด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ